เฮ้ยโคตรพ่อโคตรแม่บัฟวายปะเอาอีกปะ
ไป
มึงจะ
recruit recruit recruit
ก็ recruit ไงหมายถึงแบบเอาบ้าไวมากันหมดอ่ะ
เออบัฟวาย
ลุงซอง
หนามอ่ะ
ลุงซองกับบัฟไวคอมโบ
เออ
บล็อกไว้
อิมแพกด้วยอิมแพกด้วยเผื่อมันเอาโล่มา
ได้
เดี๋ยวกูเอาส่งสัญญาณมานะกูเอาส่งสัญญาณมานะโอเคปะ
ก็ได้พออยู่
ได้เลยส่งสัญญาณสองคนมีสี่เหลืออีกสามคนอินแรกเข้าใจ
เออแม่งเป็นงานเลย
แบ่งหน้าที่กัน
แหวนทั่วๆตรงไหนที่มันจะมาได้วะ
นี่ ตรงนี้
เย้ ไม่ต้องบอก
สุดท้ายก็เป็นรีคูดกันหมดแบบว่า
เฮ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
สวยสวยสวย
ระวังนะช้า
ถอยแล้วกูถอยแล้ว
เออเอาดิเอาดิฮิมาน่าตายฮิมาน่าตาย ไอ้เหี้ยมันโคตรเป็นงานเลยว่ะไอ้เหี้ยแก๊ง recruit กูแม่งเลย
ต้องคน ไอวีกูดูให้อยู่
อะไรวะเนี่ย แทชเชอร์เหรอวะ โอ้ย กูตกใจหมดเหี้ย ไอ้สัส
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าไม่อย่างนั้นออกไปหลัง ไอ้เหี้ยนะจ๊ะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยวันนี้กูตายต่อได้แล้วจ้านะจ๊ะ
เฮ้ยมันยิงมาได้เองเหรอวะแทชเชอร์
shotgun ไอ้สัตว์มันไม่มีผลไอ้สัตว์ shotgun เออกูช็อตไอ้สัตว์ตีไอ้สัตว์
เออ
สุดท้ายตัวสุดท้าย
ตัวนึงไอคิวตัวสุดท้ายไอคิว
อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน
shotgun ไว้ถือ shotgun ไว้ไม่ต้องใช้หรอก
ตรง shotgun ถือไว้ถือไว้ แผนไม่ได้หรอก
เฮ้ยเราอยู่อีกชั้นนี่
แล้วเข้าแล้วเข้าใส่แล้วเข้าใส่แล้ว
แผ่นไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมันยิงโดนกูได้ไงวะ
เห็นไหมแผ่นไม่ทันเห็นไหม
shotgun
ไม่ยิงทะลุสังกะสีโดนหัวกูไอ้เหี้ย
shotgun
น้อย
shotgun นี่แหละ shotgun ขบวนการ shotgun
เออขบวนการ shotgun ไหนอ่ะ
หัวของมึงไม่มีผลกับกูไอ้เด็กเหี้ย
ละลี
เครื่องส่งสัญญาณส่ง ก็ใจไม่กูเชื่อพลทหารทั้งหลายจริงกูก็พลทหารหนึ่งในนั้น
วอไอนี
เห็นฟ้าเหลือมา
เช่าหนีมา
ไม่ให้เช่า
ทำไมไม่ให้เช่า
มึงหนีเข้ามาดิกูให้เช่ากูก็โดนดิ
หนีหน้ามึงอะ
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูเปิดมึงไอ้เด็ก
เอาดิเอาดิเอาดิ
ลูกซองมึงไกลแค่ไหนกันเจียว
พวกมึงเลิกตี
ม่านอนูที่มันมาได้
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วใช่ไหม
รูเป็นรูเป็นพวกลุงลงรูให้หมด
ปิดตรงนี้ก่อนไอ้สัตว์
ปิดเลยปิดเลย
ปิดอะไรปิดตรงนี้ก่อน ปิดเลยเดี๋ยวกูปิดหน้า player แถวนี้แหละ
นักล่าโดนมาแล้ว ไรเด็ดช็อตเกิน
ไรเดน shotgun
คุณได้สัตว์
เออ
มียิ้ม ระเบิดลำลง
เฮีย
กูจุ๊บเสียโดน กูจุ๊บ โดนแหละต้องมีโดนต้องกันต้องมีโดนสักนัดแหละ ต้องมีโดนสักนัดแหละ
มันก็จะยืนให้มึงยิงไหมล่ะ
กูไปแล้วกูไปแล้วกูอยู่แล้วเว้ย
เอ
กูไปอยู่แล้วเว้ย
มาอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
กูไปแล้วเว้ย กูไปแล้วเดี๋ยวหาทางลงไปไม่เจอว่ะ
ว้า ตรงหน้าเลย
มันรู้ มันมีคนรู้บ้างมันมีคนรู้บ้าง มันมีคนรู้บ้างไอ้เหี้ย
ไม่ยอมเหรอวะพวกคุณยอมเหรอวะ
ใช่ใช่
ใช่ครับผมโยม
เจี๊ย
ยอมทำไมวะ
ยิงมันเข้ามาจากบันได
แม่งเอ้ยฟิว
มุมมันดีกว่า สวย
เอาอะไป
เหลือไว้อีกตัวเดียว
โอ้โหกี่ตัว
สองตัวไอ้สัตว์บ้าเหรอ
3 4
เฮ้ยเอาเป็ดกันไปหาคนแล้วปากเขาห้องเดียวเลย
ได้
น่าสนใจดี
น่าสนใจดีว่ะ
ไอ้เหี้ย ตาแม่งบอดเลยเหี้ย
แฟด
เอาเน็ตไปเดี๋ยวเอาเน็ตไปนะ
ปล่อย
ไอ้เหี้ย
ไปโจห้องสองไอ้เหี้ยอีก3 คนลุกเกี้ยงไอ้สัส
ถ้าจะเจาะไม้เอา
โอเค
shotgun เจาะ
เอออา shotgun เจาะก็ได้เจาะไอ้ไม้อะ
ไม่แต่ถ้าเจาะเหล็กต้อง Heartbeat
ใช่ใช่ใช่
ชั้นสาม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 
เออสาม
สาม
เอาไงดีอะชั้นสามโอ้โห
โอ้โหมีล่า
แม่งแต่ละตัวไอ้เหี้ย
อีลาเบอร์สามไอ้เหี้ย
เขากล่าวมาชนะนี่หว่า
เออ
เหี้ยแม่งไม่เล่นมุกกับพวกกูเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยดู ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่บัฟไวป่ะวะน่ะ
เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันไม่หยิบ
เดี๋ยว
recruit กันวะแก๊ง recruit ยิงกันออกจากมัน
อืม
ไม่เห็นจริงดิเพื่อน
ไอ้เหี้ยตาถั่ว
ดื้อดื้อ
ไปรีคูดบุกรีคูดบุกหนักรีคูดบุกหนักไอ้เหี้ย
หนักหนักบุกบุกบุกคุณนัชชาคุณไปก่อนครับคุณนัชชา
เชื่อไหมบอกรีคุณปลุกดังไอ้เหี้ยกูคิดสภาพไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยโดนนี่แหละ
เลยเดี๋ยวกูยิงตรงตาย
ออกโดนสปาวคิวไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยเอ้า
อะไรวะ
โอ้โหคุณนัชชาครับทำไมคุณเป็นอย่างนี้ครับ
ไอ้เหี้ยไอ้หัวหน้าทีมกูร่วงหน้าต่างตายเหี้ย
คือกู กด spacebar ไม่ได้
โอเค
แม่งอยู่ดีกูก็ตัวสไลด์ลงไปเลยอะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เหี้ยเกมกระจอกไอ้สัส
ซ้ำซ้ำต้องซ้ำคนลงแล้วต้องซ้ำ
ต้องซ้ำต้องซ้ำเอาไงดีอ่ะ
ลงไงอ่ะ
มีกระจกมิล่าอยู่ตรงนี้
บุกเลยไหมเนี่ย
บุกไงวะ
กระจกมีกระจกมิล่า
อ่ะเขาเอากองเขาไปเช็คก่อน
จะแฟ
เฮ้ย
ดเลยไหมแฟดเลยไหมแฟดไหม
ยัง
เออเอาเลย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 โคตรแปดอะปาไปเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย แรก
มันไม่โดนอะไรนะ
สอง สาม
ต้องแฟดเข้าห้อง
ตายเลย ไปไปไอ้เหี้ย
โดนกูดิไอ้เหี้ย
โทษโทษโทษซื้อมั่งซื้อมั่ง
ไอ้ดึงตายดึงตาย หนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวยปาระเบิดได้สวย
โอ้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 บันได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 โอ้
ห้องห้อง ห้อง
เปิดกูแตก
กูโยนระเบิดเข้าห้องกูโยนระเบิดเข้าห้องกูไม่รู้เรื่อง
ไม่นะชาระวัง
สาดไปสาดไป ทุกหัวทุกหัวห้องเดียววะเนี่ยทุกหัวห้องเดียววะเนี่ย
พี่บอลไม่ตาย
ทุกหัวห้องเดียว
ปืนมันนิ่งกว่า
ปืนหัวควยเลยวะ
ดูสิพ่อมึงแม่งยิงสตรงเลยเหี้ย
เปลี่ยนปืนไหม
เออควร
เอาไปปืนเหี้ยอะไร
กูไม่เปลี่ยนเปลี่ยนใช้100 นัดเหมือนเดิม
คุณใจน้อยดัดไอ้เหี้ยเปลี่ยนทำไมเนี่ย ปืนมันดีสุดอะเมื่อกี้กูเปลี่ยนทำไม
เออไม่ดีเลยอะ
เหี้ยอาจารย์มันฆ่ากูอะไม่งั้นมีสิทธิ์ชนะอยู่
กูโยนเข้าห้อง
ไม่ เขาเอาแล้วมันก็เด้งออก
โยนเข้าห้อง เด้งออก
ใครเอาบิดชาร์จไปวะ
เรียกว่าพิจารออกกันไอ้เรียกว่าออกไอ้
เออมี shotgun เหรอเอาไปทำไมวะมี shotgun อยู่
ใครก็ใช้ช็อตกันไงกูไม่ใช้
ไม่ใช้เหรอ
ไม่ใช่
น่าจะใช้
ไม่ใช่เลย
น่าจะใช้อะไรอ่ะ
ใช่พิจารเนี่ยลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไงสโมกไงสโมกเขาเป็นแพลนไง
อะไร เออเอาไหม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 
ว่า สโมกเป็นทางเลย
สโมกกัน
เออ
สโมกกันปาเข้าไปเยอะๆไอ้เหี้ยก็เป็นแพลนเลย
โอเคโอเคได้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 เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น smoke ให้อ่ะ
เอ้ยขอเอา Heartbeat ไปเนื่องจากเผื่อเอาไปเจาะ
โอเคได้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 
แต่ถ้ากูตายคนแรกมันจะมีประโยชน์เลยวะ ก็ต้องอย่าตายใช่ไหมเออ
อย่าตายดิ
จะตาย
รักษาชีวิตไปดิโอ้ชั้นล่างเลยเหรอวะ
อ่างชั้นล่างชั้นล่าง
จัดไป
อ๋ออ๋อสโมกไอ้เหี้ย
จัดไปสิเฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยเดี๋ยว เจาะตรงนี้
ไม่เลนอ่ะมันไม่เลนอ่ะไปเลยไหม
ไปดิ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 
ไปดิ คิดว่ากูเข้ากันแล้วสิ
โอ้ยเอ๊ะ
ไม่ว่ากูจะไม่เข้ากัน
อย่าหยุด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดอะไรอ่ะกล้องอีโค
เอโคเอโคตรงนี้หนึ่งเก็บได้หนึ่ง
เรียบร้อย
สวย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 
อาจารย์แหละ
นะ
พลทหารเราแตกแล้ว
มันเจาะรูเล็กๆมันเจาะรูเล็กๆระวังด้วย
มองเลยไม่เห็นเลย
แปดโดนตัวเองทั้งนั้น
โอ้ เอาไงดีเนี่ยเราเหลือ3 คนแล้วเนี่ย
ฝั่งเรามันมีกดฝั่งนั้นมันไม่เล่นกับเราเลยดูดิ
เอาสักหน่อยสิวะ อะไรวะ
เรียบร้อย
โดนได้ไงวะ
เฮียเอาไงดีวะ
อัดกันแล้วไปเลย
ไปเลยไป
ตาย
ไป go go
เอาติดหินเลยแส
ติด ทหารเลย
โอ้
ตายหากันหมดเลย
เล่นมันเล่นจริงจังอ่ะมันเล่นจริงจังอะอะไรวะ
มาดูค่ะไม่กดเห็นเลยดูดิ
โอ้ไม่คอนเทนต์เลยวะ โอ้
บู